วันนี้วันที่สองนะคะเพื่อนที่โรงแรมแห่งนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีแขกเยอะอยู่ค่ะวันนี้ก็โชคดีค่ะเพื่อนที่แขกเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ฮัลโหลป้าป้า แฟนคลับที่น่ารักทุกคนเจอกันกับตุ๋ยและครอบครัวเช่นเคยค่ะ วันนี้ตุ๋ยจะพาเพื่อนๆไปเล่นสวนน้ำด้วยกันค่ะถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ ที่โรงแรมแห่งนี้ก็คือพัทยาพาร์คมีสวนสนุกสำหรับเด็กๆด้วยค่ะเพื่อนเดี๋ยวตุ๋ยจะให้เพื่อนดูค่ะ ต่างๆนานาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้เข้ามาในสวนน้ำนะคะเพื่อน ชาวต่างชาติจะเสียคนละสองร้อยบาทค่ะส่วนคนไทย อ่าคนละหนึ่งร้อยค่ะเด็กๆก็คนละหนึ่งร้อยค่ะ วันนี้อากาศจะร้อนมากๆเลยค่ะ แต่ว่าผู้คนยังไม่เยอะค่ะเพื่อนเพราะว่ายังอ่าสิบโมงเช้าอยู่เลยค่ะ ที่ตอนที่ตุ๋ยเดินเข้ามาในสวนน้ำก็มีอ่า เพื่อนๆคนสองคนค่ะ เขาพูดว่าอุ้ยเมียฝรั่งคือดำแท้ คือเราจะดำหรือเราจะขาวเราก็ไม่เคยประกาศให้โลกรู้ไม่ใช่หรอคะเพื่อนเราทำตัวอย่างที่เราเป็นอย่างนี้ก็ดีอยู่แล้วค่ะคือตุ๋ยจะผิวดำผิวขาวมันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ใช่หรอคะการที่เราจะสวยหรือไม่สวยถ้าเราทำแล้วมีความสุขอันนี้ไม่ใช่หรอคะที่เรียกว่าตัวตนที่แท้จริงค่ะ ฮัลโหล นี่เป็นแค่ส่วนข้างหน้าค่ะ เดี๋ยว Tui จะพาเพื่อนๆไปดูส่วนข้างในอีกค่ะสวนน้ำที่นี่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ฮัลโหลไอริม อาลีฮัลโหล ไปต่อกันเลยค่ะ โชคดีค่ะ ที่ไม่เงียบไม่เหงาเหมือนวันแรกสองวันแรกค่ะ ดูจากรถของลูกค้าที่จอด อยู่หน้าโรงแรมค่ะเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตั้งแต่ข้างหน้าจนถึงข้างหลังซอยเลยค่ะ แล้วก็เห็นมีมาเรื่อยๆค่ะ อาหารเย็นวันนี้ค่ะเพื่อนๆก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นค่ะ มีกุ้งของน้องอภิเช่นเคยค่ะส้มตำของพ่อกับแม่ แล้วก็แกงเขียวหวานไก่ค่ะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายของลูกๆ แล้วก็ผลไม้ปั่นค่ะ
ครับ
อร่อยไหม อร่อยครับ
<laughs>
ฮัลโหลไอริม ตอนนี้ก็ตอนเย็นนะคะเพื่อนตุยจะพาเพื่อนมาดูบรรยากาศตอนเย็นที่ริมทะเลอีกครั้งค่ะ อะไรเหรอคะ ผลไม้ค่ะเพื่อน
Ja, verlangen, abonnieren immer gut.
ข้ามไกล
Gestern
หลังจากที่ครอบครัวของตุยมาพักพัทยาได้หลายวันนะคะเพื่อน วันนี้รู้สึกคึกคักเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่ามีชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยมาเที่ยวที่พัทยาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะเพื่อน เพราะว่าช่วงแรกๆที่ตุยและครอบครัวมาถึงพัทยา ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ ตุยก็เลยรู้สึกแปลกใจค่ะ รู้สึกอ่าเศร้าใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าร้านค้าที่อยู่แถวๆโรงแรมที่ตุยพักปิดหมดเลยค่ะ บรรยากาศกลางคืนก็ถือว่าสวยเหมือนกันค่ะเพื่อนดูสิคะ ก็ยังมีคนเล่นอยู่ค่ะเพื่อน Was isst du, Moisi? อากาศตอนเย็นกำลังดีค่ะเพื่อนไม่ร้อนมากค่ะ ไม่เหมือนกับตอนเที่ยงค่ะ วันนี้ตอนเที่ยงอากาศร้อนมากๆเลยค่ะ แล้วเด็กๆก็ไปเล่นน้ำทั้งวันเลยค่ะเพื่อนสวนน้ำที่อยู่ในพัทยาพาร์คนั่นเองค่ะ เล่นตั้งแต่สิบโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นค่ะเพื่อน อ่าเด็กๆทุกคนจะว่าตัวดำไหมตัวไม่ดำค่ะ แต่ว่าเรียกว่าไม่เลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้ตุยและครอบครัวกำลังเดินเข้าโรงแรมค่ะเพื่อน เป็นทางเดินเข้าข้างหลังนั่นเองค่ะ ก็คือตรงทะเลค่ะ ไม่ใช่ข้างหน้าโรงแรมค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นสวนน้ำที่ตุ๋ยและครอบครัวเล่นเมื่อตอนเที่ยงนี้เองค่ะ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นโรงแรมค่ะเพื่อนพัทยาพาร์คนั่นเองค่ะ เมื่อกี้ตอนที่ตุ๋ยไปทานข้าวอ่ากับครอบครัวก็คือทานอาหารเย็นค่ะเพื่อน มีร้านหนึ่งค่ะที่อ่าตุ๋ยได้ไปสั่งส้มตำไทยแค่จานเดียวค่ะ เพราะว่า แกงเขียวหวานไก่แล้วก็เฟรนช์ฟรายของลูกๆ รวมทั้งกุ้ง ตุ๋ยได้สั่งอีกร้านหนึ่งค่ะ แล้วเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าสามารถสั่งอาหารจากร้านอื่นเข้ามากินได้ค่ะ เพราะว่าร้านที่ตุ๋ยสั่งมันไม่มีส้มตำค่ะ ตุ๋ยก็เลยไปสั่งร้านอื่นกันเพื่อน แต่ว่าก็เห็นตุ๋ยสั่งแค่ส้มตำอย่างเดียว เขาก็เลยบอกว่า อ๋อพี่คิวไม่ว่าง พี่คิวเต็มเลยค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาไม่มีคิวค่ะเพื่อนเขาไม่ขายให้ตุ๋ยค่ะ เพราะว่าตุ๋ยสั่งแค่อย่างเดียวค่ะ เขาก็เลยว่าให้ไปหาซื้อร้านอื่นเอา คือพูดไปแล้วก็จะให้ตุ๋ยว่ายังไงคะเพื่อนสำหรับตุ๋ยแล้วเงินบาทหนึ่งสองบาทมันมีค่าค่ะ แต่นี่อ่าส้มตำจานเดียวห้าสิบบาทเขาไม่ขายให้ตุ๋ยค่ะ ตุ๋ยก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะเพื่อน ตุ๋ยก็ไม่ได้น้อยใจอะไรค่ะ เพียงแต่ว่าสงสัยค่ะว่าเงินห้าสิบบาทของเราไม่มีค่าหรือว่ายังไง แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเพื่อน บางคนเขาก็เห็นค่าอ่าเงินสลึงเห็นค่าเงินบาท แต่บางคนเขาก็อ่าเห็นเงินห้าสิบบาทของเราก็ไม่มีค่าให้เราไปสั่งที่ร้านอื่นค่ะ ก็แล้วแต่คันเพื่อนก็ แต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปค่ะ ก็ไม่ได้ว่าอะไร เพียงแต่ตุ๋ยแค่สงสัยค่ะว่าเงินห้าสิบบาททำไมเขาคิดว่ามันไม่มีค่าหรอสำหรับตุ๋ยแล้วเงินบาทเงินสองบาทมันมีค่าเสมอค่ะ ก็ใกล้จะถึงโรงแรมแล้วค่ะเพื่อน ขอบคุณเพื่อนค่ะที่ติดตามที่ให้กำลังใจตุ๋ยและครอบครัวมาโดยตลอดค่ะเมื่อคนไหนที่เข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับตุ๋ยช่องเล็กๆ ช่องเมียฝรั่งช่องนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ตุ๋ยและครอบครัวขอตัวลาเพื่อนๆไปแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ